โก้ วศิ เผยความลับ อ๋อม อรรคพันธ์ ที่ไม่เคยบอกใครมาก่อนแม้แต่สื่อ จากกรณีการสูญเสียพระเอกคนดังอ๋อม อรรคพันธ์เสียชีวิตอย่างสงบในวัย 39 ปี หลังจากเข้ารักษาตัวด้วยโรคมะเร็งบริเวณกล้ามเนื้อหัวใจกว่า 2 ปี ทั้งนี้ครอบครัวและภรรยาได้เผยกำหนดการพิธีรดน้ำศพ พิธีสวดพระอภิธรรม และพิธีฌาปนกิจ ที่ศาลา 12 วัดธาตุทอง ล่าสุดโก้วศิน อีกหนึ่งนักแสดงที่เคยร่วมงานกับอ๋อม อรรคพันธ์ ก็ได้ออกมาเผยเรื่องราวที่ไม่เคยบอกสื่อมาก่อนของตนกับอ๋อม โดยได้ระบุว่า ตั้งแต่เล่นละครเรื่องแรกก็เจอพี่เป็นพระเอกเลย ตั้งแต่อยู่โพลีพลัส จนออกมาเล่นละครด้วยกันอีกที่ช่อง7 พี่จะอยู่ในความทรงจำของผมและทุกๆคนตลอดไปนะครับ มีเรื่องหนึ่งที่ไม่เคยบอกสื่อเลยก็คือ มีฉากบู๊ในละครเรื่องหนึ่งด้วย ความที่เล่นบู๊ไม่ค่อยเป็น ผมต่อยพลาดโดนหน้าพี่อ๋อมจมูกหัก ผมมือสั่นน้ำตาคลอทำอะไรไม่ถูก พี่อ๋อมได้แต่บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร จนพี่ฟื้นตัวผมก็ได้แต่ขอโทษพี่ไม่หยุด แต่พี่ก็ใจดีน่ารักกับผม เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น วันนั้นผมจำได้เลยว่า สัญญากับพี่ว่าจากนี้ผมจะเป็นทาสรับใช้พี่ตลอดชีวิต เพื่อชดใช้ และผมยังไม่ทันได้รับใช้พี่เลยอะ หลังจากนั้นเอ็ม อดุลยรัตน์ สุวรรณจักรา ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ต่อบอกว่าจำได้เลยว่าพี่อ๋อมต้องไปโรงพยาบาล และพวกเราถ่ายรอกันแบบกังวลว่าพี่อ๋อมจะเป็นยังไงบ้าง ปรากฏพี่แกกลับมาถ่ายต่อได้ แถมให้กำลังใจทุกคน ทั้งที่ตัวเองก็เจ็บอยู่ ขอให้เวลาเยียวยาจิตใจทุกๆคนค่ะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ